วันนี้จะมานำเสนอวีดิโอกระดาษเกี่ยวกับสุขบัญญัติแห่งชาติ ข้อที่หนึ่ง ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด เรื่องเด็กน้อยนุ่มนิ่มมีเหา เด็กน้อยนุ่มนิ่ม กาลครั้งหนึ่งมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่านุ่มนิ่ม เขาขี้เกียจสระผมมากจนมีสัตว์ชนิดหนึ่งอยู่บนหัวของเขา สัตว์ชนิดนั้นก็คือเหานั่นเอง สัตว์ชนิดนี้จะอยู่บนหัวของคนที่ไม่ชอบสระผม หรือขี้เกียจสระผม นุ่มนิ่มก็ไม่ชอบสระผม จนกระทั่งทำให้เพื่อนๆที่นั่งใกล้ๆ ต้องขออนุญาตคุณครูไปนั่งที่อื่นหมดเลย อยู่มาวันหนึ่ง คุณครูก็ถามพวกที่ขอไปนั่งที่อื่นว่า ทำไมถึงไม่อยากนั่งใกล้กับนุ่มนิ่มกันล่ะคะ พวกนั้นตอบพร้อมกันเลยว่า เพราะนุ่มนิ่มหัวเหม็นมาก แถมยังมีเหาด้วยนะคะคุณครู คุณครูเลยถามนุ่มนิ่มว่า นุ่มนิ่มจ๊ะ ทำไมหนูไม่ยอมสระผมล่ะ นุ่มนิ่มตอบคุณครูว่า หนูเคยฝันร้ายที่สุดในชีวิต หนูฝันว่าวิญญาณดวงหนึ่งมาบอกหนูว่าการสระผมมันไม่ดี ก็คือหนึ่ง ถ้าสระผมจะมีคนไม่ชอบหนู สอง การสระผมมันไม่ดีต่อสุขภาพ มันจะไปทำลายหนังหัวของหนู สาม ถ้าวันไหนหนูสระผม วันนั้นหนูจะโชคร้ายตลอดทั้งวันเลยค่ะคุณครู ซึ่งหนูก็เชื่อวิญญาณตนนั้นด้วยอะค่ะ แล้วพอรุ่งเช้า หนูก็ไม่กล้าสระผมต่ออีกเลย คุณครูบอกนุ่มนิ่มว่า ความฝันของนุ่มนิ่มไม่เป็นจริงตามหลักการสระผมหรอกนะจ๊ะ ถ้าหนูไม่สระผมนั่นแหละ จะทำให้เป็นที่รังเกียจของเพื่อนๆ เพราะมันจะเหม็นมากและเกิดเชื้อโรคบนหนังศีรษะด้วยนะ สุดท้ายนุ่มนิ่มก็สระผม แล้วเพื่อนๆทุกคนก็กลับมานั่งใกล้ๆกับนุ่มนิ่มเหมือนเดิม สุดท้ายนะคะเด็กๆ ต้องปฏิบัติตามสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการข้อที่หนึ่ง การดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด อาบน้ำสระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้งนะคะ วีดิโอกระดาษนี้จัดทำโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง โรงเรียนพิชญศึกษาอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ครูผู้สอนอาจารย์ธนพรบุญประสิทธิ์ และขอขอบพระคุณท่านดอกเตอร์บุปชาติ ทันหิกร ที่ให้ความรู้ในการจัดทำวีดิโอกระดาษในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ